เอาเลยเอาเลยโอเคอุ้ยดีดีดีอย่างนี้ป่ะ วันนี้ทนายจะมาเล่าเรื่องสนุกสนุกอะไรให้ฟังนะคะเป็นคดีฟ้องชู้ฟ้องหย่านะคะทนายตลกมากตอนแรกเนี่ยเราก็คุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันไปโอเคระดับหนึ่งละแต่ทีเนี้ยตัวโจทก์เนี่ยก็คือตัวลูกความทนายเนี่ยเขาก็มีธงในใจอยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไรทนายเนี่ยเป็นแค่คนสื่อกลางเท่านั้นไม่สามารถที่จะไป ชี้แนะแนะนำอะไรที่มันเป็นความรู้สึกตัวเองได้ ปรากฏว่าคดีนี้ตัวจำเลยหรือว่าสามีเนี่ยไปบอกศาลนะคะแถลงศาลว่าทนายโจทก์มันปั่นเมีย นะคือทนายอยากถามว่าตอนที่คุณเนี่ยไปนอกกายนอกใจเนี่ยทนายไปแบบเอาเลยเอาเลยโอเคอุ้ยดีดีดีอย่างนี้ป่ะ ทนายงงมากนะคะไปแถลงศาลว่าทนายปั่นเนาะตอนตัวเองทำผิดตัวเองทำเองทำอยู่กับชู้ตัวเองแต่ตัวเองมาโทษทนายนะคะ ในเมื่อบอกว่าทนายปั่น ทนายจัดให้ตามคำขอนะคะเพราะคดีนี้มีความเกี่ยวพันกับคดีอาญาด้วย ถ้าคุยดีๆแล้วไม่รู้เรื่องทนายก็ต้องมีความจำเป็นต้องดำเนินคดีทุกคดีที่สามารถดำเนินไปได้นะคะทนายเนี่ยไม่โกรธหรอกนะทุกคดีเนี่ยทนายไม่เข้าไปเป็นตัวความเองแต่อย่าใส่ร้ายทนายนะเพราะว่าทนายสอนลูกความทนายเสมอว่า ตัวจำเลยคดีนี้เขาเป็นพ่อที่ดีเขารักลูกเขาแต่เขาเป็นแค่สามีที่ไม่ดีเท่านั้นเองอะไรที่คุณยอมได้คุณถอยได้คุณต้องถอยอะไรที่ตกลงกันได้และเป็นประโยชน์สูงสุดกับลูกคุณก็ต้องให้เขานะคะ มาใส่ร้ายทนายแบบนี้ มันจะสนุกหรือเปล่า